ผีหัวเราะดาวโจรผู้เขียนสรจักรสิริบริรักษบทที่หนึ่งบ้านผีสิงไปชายหนุ่มร่างใหญ่พยักหน้าเป็นเชิงบังคับตาแดงกำมซุกซ่อนอารมณ์หลายชนิดไว้ภายในเขาเดินนำไปก่อนผมลุกขึ้น เดินตามเงียบๆในใจมีแต่ความขัดแยง้งเมื่อไหร่หนอทุกอย่างจะจบสิ้นเสียทีผมเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิ้นโดยผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบที่ไม่มีปากแสดงความคิดเห็นก็หันมามองเขารู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ไม่พอใจเหรอ เสียงเย็นยะเยือกเหมือนก้อนน้ำแข็งหุ้มระเบิดที่ถอดสลักไว้ผมเห็นแต่ไหลกว้างด้านหลังเปล่าผมตอบเบาๆก็เดินเงียบๆไปที่บีเอ็มสีดำเปิดประตูเข้านั่งตำแหน่งคนขับหันมองผมสายตามีแววกรุ่นคิดไม่มีอะไรก็สงบกว่าที่เคยเห็นเขาจับพวงมาลัยแน่นจะโงกตัวไปข้างหน้า คางแนบส่วนโค้งของพวงมาลายัยผมรีบเข้านั่งอีกด้านหนึ่งรอเวลาที่อารมณ์ของเขาจะระเบิดออกมาไม่มีอะไรก็สงบกว่าที่เคยเห็นเขาจับพวงมาลัยแน่นจะงกตัวไปข้างหน้าคางแนบส่วนโค้งของพวงมาลายัยผมแอบมองด้วยความอึดอัดเองว่าจะสำเร็จไหมเขาถามเบา ตามองออกไปในความมืดสำเร็จอยู่แล้วเพื่อนยากผมทำเสียงรื่นเริงทั้งที่รู้ว่ากำลังโกหกเขาถอนใจเบาๆน้อยครั้งนักที่จะได้เห็นกิริยาเช่นนี้จากชายมุทะลุดุดันนักเลงหัวไม้อย่างโกผมยอมรับโดยปราศจากความเคลือบแคลงว่าโกรักน้องสาวเพิ่มขึ้นมากหลังจากที่พ่อของเขาจากไปเหมือนจงอางหัวงไข่ คงเป็นเพราะตนกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวแต่เพราะนิสัยชอบนั่งแช่ในผับหรือตีสนุกจนดึกจึงกลับบ้านนี่เองทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นโกสตาร์ทรถไฟหน้าสองตัดไอน้ำคล้ายหมอกที่เกิดจากฝนเมื่อชั่วโมงที่แล้วรถเล่นเอื่อยไปตามถนนอย่างมาตอยเจิงน้ำคล้ายงูดำทอดตัวไปตามพงไม้เตี้ยเขาไม่รีบร้อนที่จะกลับไปบ้าน แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวหรอกก็คงเจตนาจะให้เวลาแก่น้องสาวมากกว่าเวลาที่จะสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นก่อนที่เขาจะลงมือเองเพราะถ้าถึงมือโก้นั่นหมายถึงขั้นแตกหักอาจมีคนตายทุกคนรู้ดีบีเอ็มสีดำแล่นเอื่อยเข้าจอดใต้ต้นมะขามใหญ่เยื้องบ้านในความมืดมิดและสายฝนพรม เขาจงใจแอบซุ่มดูเหตุการณ์มองจากในรถเราสามารถสังเกตเห็นบ้านทรงทันสมัยสองชั้นขนาดของบ้านและอาณาบริเวณสะท้อนความมีอันจะกินของผู้เป็นเจ้าของหน้ารั้วบ้านมีรถเกง๋งกึ่งสปอร์ตสีแดงจอดอยู่คันหนึ่งเห็นได้ชัดว่าเพื่อนผมกระวนกระวายเขาสะบดและถอนใจ ทำไมโก้จึงไม่ขับรถเข้าจอดในบ้านของตัวเองผมให้คำตอบได้เพราะเขาเกรงจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่หากต้องพบกับเจ้าของรถสีแดงหน้าบ้านโก้โทษว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากความผิดของตัวเขาเองที่ปล่อยให้น้องสาวอยู่บ้านโดยลำพังเป็นส่วนใหญ่โดยมีไอ้หนุ่มหน้าหลอนักศึกษาสถาบันเดียวกันมารับส่งเหมือนเป็นเงาตามตัวหนึ่งหญิง หนึ่งชายตามลำพังในบ้านที่เงียบเหงาในบ้านที่คนรอบข้างขนานนามว่าบ้านผีสิงกว่าโก้จะสำนึกก็สายเสียแล้วน้องสาวตั้งท้องสองเดือนทั้งที่เพิ่งเรียนปีสองและเมื่อคืนที่เธอร้องไห้ฟูมฟายสรารภาพทุกอย่างให้พี่ชายฟังโก้แทบกระอักเลือดไอ้หนุ่มคนนั้นต้องตายแน่หากไม่ใช่เพราะมันเป็นพ่อของเด็กในท้อง ผมต้องคอยเตือนสติไม่ให้โก้ทำอะไรบุ่มบามและผมเป็นผู้จัดแจงให้หญิงชายทั้งสองมาพบกันเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาโดยฝ่ายชายยังไม่รับรู้เลยว่าตนกลายเป็นพ่อคนแล้วเอ็งว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องไหมโก้ถามซ้ำประโยคเดิมอย่าห่วงเลยวะ่ะเด็กวัยนี้มันรู้จักรับผิดชอบแล้วถ้ามันปฏิเสธรอยยิ้มเยี่ยมแสดงความหมายชัดเจน ย้ายถึงขนาดนั้นเลยเพื่อนค่อยๆพูดกันก่อนอย่างน้อยทางเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบก็ <Go S 1> ไม่พูดอะไรและผมก็รู้ว่าการไม่พูดอะไรน่ากลัวกว่าการพูดอะไรทันใดนั้นประตูบ้านเปิดพังชายหนุ่มร่างล่ำสันก้าวเดินออกมาขนาดตัวของเขาพอฟัดพอเหวี่ยงกับโก้เขาเดินตรงไปที่รถสีแดงสตาร์ทและขับออกไปช้าๆ ดูไม่ออกว่าผลการเจรจาทั้งสองฝ่ายจะออกมาในรูปใดแต่ผมคิดว่ามันคงไม่เป็นอย่างหวังสังเกตจากการที่ไม่เห็นฝ่ายหญิงเดินออกมาส่งที่ประตูอย่างที่คู่รักพึงกระทำต่อกันก็เปิดประตูรถเดินฝ่าฝนพรมไปที่บ้านผมรีบวิ่งตามช่วงที่เราเดินถึงประตูบ้านนั่นเองเสียงปังก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝันสถานเยียกไปถึงหัวใจเก๋ไม่ โกตะโกนล,ลั่นกระโจนพรวดไปที่ประตูแล้วยืนตะลึงอยู่ตรงนั้นผมรีบแทรก,กายยื่นหน้าเข้าไปดูเหตุการณ์ในบ้านมันเป็นภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิตร่างหญิงสาวในชุดลำลองกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนโซฟาปีสะเอนซบผนังพิงตองตาเหลือค้างเลือดพุ่งเป็นจังหวะออกจากแผลขนาดใหญ่ที่ขมับขวาปืนสั้นขนาดจุดสาสีเงิน ตกที่พื้นปลายมือขวาไม่มีการคร่ำครวญไม่มีน้ำตาโก็เดินตรงไปยังร่างไร้ชีวิตเก็บปืนกระบอกนั้นขึ้นมาผมละล้าละ,ล,ะ,ล,ะลังขณะที่เขากึ่งเดินกึ่งวิ่งไปยังรถคู่ชีพรอด้วยผมวิ่งตามรถบีเอมสีดำกระชากตัวสู่ถนนใหญ่ขณะที่ผมปล้ำใส่เข็มขัดน,นิรภัยโก็วางปืนจุดสามไว้บนตัก เงียบเป็นความเงียบที่น่ากลัวผมคิดผิดหรือเปล่านะเพื่อนต้องช่วยเพื่อนแต่ที่ผมกำลังจะช่วยพาเขาเข้าตารางในข้อหาฆาตกรรมคิดได้ตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วคำพูดที่ผิดพลาดเพียงคำเดียวอาจทำให้ผมกระเด็นออกจากรถแม้แต่ลมหายใจยังต้องค่อยๆผ่อนโกไม่ได้รีบร้อนเขารู้ว่าควรตามไปทางไหน สายตากวาดมองไปข้างหน้าเหมือนจงอางล่าเหยื่อไม่ถึงสิบนาทีเราก็เห็นรถสปอร์ตสีแดงกำลังเล่นเอื่อยอยู่ข้างหน้าเหมือนคนขับกำลังใช้ความคิดอย่างหนักโก้ไม่แสงและปาดหน้าอย่างที่ผมคิดเขาขับตามไปนั่นน่ากลัวกว่ามากเขาคงมีแผนในใจแล้วอีแรกผมเดาว่าไอ้หนุ่มคนนั้นคงกลับบ้านและจุดจบของชีวิตของมัน คือบริเวณหน้าบ้านตัวเองขณะก้าวลงจากรถแต่นับว่ายังดวงดีเมื่อถึงทางเข้าหมู่บ้านเจ้าหนุ่มน,นั่นไม่ยักเลี้ยวเข้าไปแต่กลับวิ่งช้าๆตามถนนซูเปอร์ไฮเวย์ออกไปนอกเมืองนอกเมืองก็ดีอย่างน้อยเวลาตายก็ยืดไปอีกหน่อยและถ้าโชคช่วยเราอาจรอดจากคุกได้เพราะไม่มีพยานหลักฐานรถสองคันขับตามกันไปเรื่อยๆ คันหน้าหักขวาไปทางนครนายกโก้หักรถตามถนนเริ่มเปลี่ยวมีแต่รถเราสองคันแล่นฝ่าสายฝนตามกันไปตอนนี้เองที่ผมสังเกตเห็นว่ารถคันหน้าเริ่มมีอาการผิดปกติความเร็วรถเริ่มทวีขึ้นอย่างช้าๆเหมือนกับจะลองดูว่ารถคันหลังจะเร่งตามหรือไม่เขาคงตื่นจากพวงังความคิดที่หมกมุ่นและสงสัยว่าถูกตาม และคงดูไม่ออกว่ารถที่ตามมาเป็นรถยี่ห้อหรือสีอะไรเพราะแสงไฟจากรถเราส่องแยงตาก็เหยียบคันเร่งบีเอมสีดำทยานเงียบกริบบนพื้นถนนที่ฉ่าด้วยสายฝนสะท้อนแสงไฟจากตึกแถวสองข้างทางเสียงยางบทถนนดังหึง่งคล้ายเครื่องบินกำลังจะเหินฟ้ารถคันหน้าพลันลดความเร็วลงเบี่ยงเข้าซ้ายเหมือนเปิดทางให้เราแซง ก็ไม่แซงเขาลดความเร็วตามทิ้งระยะห่างพอควรรอจังหวะถ้ารถคันหน้าหยุดแปลว่ามันตายถ้ารถคันหน้าเลี้ยวกลับหากระสุนรออยู่แล้วเหมือนจะรู้แล้วว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรสปอร์ตแดงเร่งความเร็วขึ้นทันทีทันใดหนีห่างออกไปมองเห็นไฟท้ายแดงลิบๆแต่รถความเร็วต้นดีมักจะตีนปลายไม่ดี โอ้เหยียบคันเร่นจมมิดพักหนึ่งก็กวดทันอีกครั้งความเร็วรถตอนนี้เพิ่มจากร้อยสิเป็น120และกำลังไต่ระดับขึ้นไปที่ร้อยสเวลาตายใกล้มาแล้วไอระยำเสียงรอดอะไรฟันผมเอามือยึดเบาะแน่นความเร็วเพิ่มเป็นร้อยสลมภายนอกพัดอึงอนเม็ดฝนที่เกาะพราวหน้ากระจกถูกลมตีวิ่งเข้าหาขอบเป็นสายยาวเหมือนดาวหาง วิสัยทัศน์ค่อนข้างเลวที่ความเร็วร้อยหกสิบเห็นชัดว่าสปอร์ตคันหน้าเริ่มตื้อคนขับอาจใจไม่ถึงหรือไม่เครื่องอาจมีสมรรถนะเพียงนี้โก็พุ่งบีเอมเข้ากระแทกข้างสปอร์ตมันสั่นและส่ายเหมือนจะประคองตัวไม่อยู่หลายครั้งทําท่าเป๋เข้าหาคลองข้างถนนแต่ท้ายที่สุดก็ยังเกาะถนนได้ทันใดนั้นผมก็ตาเหลือกตะโกนล,ลั่นระวังโค้งอันตราย รถสปอร์ตทำท่าร่อแร่กลับพุ่งลิ้วจับโค้งผ่านไปได้สวยงามขณะที่รถเราท้ายปัดเข้าหาแผงกั้นสะท้อนแสงข้างทางเสียงแตรลมดังสนัน่นแสงไฟหน้ารถเครนคันยักษ์ส่องอยู่ตรงหน้าห่างไม่ถึง30เมตรผมหลับตาปีรถสะบัดอย่างแรงมีเสียงดังโครมข้างรถกระแทกเข้ากับแผงกั้นริมทางแล้วกระเด้งกลับออกมา รถสายแต่ก็อยู่ในความควบคุมได้ผมลืมตาดูโก้หัวใจแทบกระดอนออกจากปากแม่งแน่นักไอระยำเปียงเขาสะบดที่แท้รถคันหน้าเจนสังเวียนกว่าเราไม่ใช่ไก่อ่อนอย่างที่คิดมันหลอกให้เราตามขยี้ด้วยความลำพองโดยมีกับดักคือโค้งอันตรายเมื่อครู่มันจงใจฆ่าเราที่นั่นด้วยความอ่อนหัดของเราเอง แต่มันรู้จักโก้น้อยไปไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ไม่มีอะไรทำให้เขากลัวได้เมื่อตั้งลำสำเร็จบีเอมคู่ชีพก็พุ่งปราดออกไปอีกครั้งสปอร์ตแดงหักเลี้ยวจอดรอเราอย่างท้าทายอยู่ที่สะพานข้ามคลองเมื่อเข้าใกล้มันก็เบิ้ลเครื่องสองครั้งและพุ่งปราดออกไปโกหักรถตามทันทีมีความตายเป็นเดิมพันรถสองคันเหมือนธนูหลุดจากแรง ถนนแยกแม้จะเป็นทางลาดยางสร้างใหม่แต่ก็สูงสูง,สงต่ำๆ่ำตามลักษณะภูมิศาสตร์แบบชนบทที่ระดับความเร็ว180ขณะรถพุ่งลงจากเนินผมรู้สึกไม่ผิดอะไรกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังการถคันหน้าสายเห็นได้ชัดก็เหยียบคันเร่งพารถทยานเพิ่มความเร็วไปที่190อย่างบ้าระห่ำขณะที่ขันหน้าไม่อาจเร่งขึ้นได้อีกแล้วก็บังคับรถ ให้กันชนหน้าพุ่งเข้ากระแทกท้ายรถสปอร์ตเป็นการชิมลางเกิดผลให้มันสายวูบอย่างควบคุมไม่ได้มันเสร็จเราแน่ทันใดถนนก็ถึงช่วงกลายเป็นเนินลาดชันช่วยรถหน้าซึ่งเบากว่าฝามารถไต่หนีขึ้นไปก่อนโดยมีรถบีเอมใหญ่ไล่ขยี้ตามไปติดติดเมื่อถึงยอดเนินถนนพลันลดระดับเกือบ45องศาที่ความเร็วระดับร้อ รถทั้งสองคันไม่มีใครยอมลดความเร็วผลที่ตามมาคือล้อลอยหลุดจากพื้นถนนช่วงพลิปตานั้นผมเห็นสปอร์ตซึ่งเบากว่าลอยละลิ้วเหนือพื้นถนนหมุนคว้างเอาหัวปักลงพื้นกระแทกและกระเด้งตีลังกากลับขึ้นใหม่แผงโครเมียมเศษกระจกกระจายแต่ทั้งหมดนั้นผมก็มีโอกาสเห็นแวบเดียวจริงๆ เพราะบีเอ็มก็ลอยละเลี้วหมุนกระเด็นกระดอนไม่รู้หัวรู้หางมีแต่เสียงบุ้มเปรีย้ยโครมดังอัดสองหูเศษกระจกพุ่งประทะหน้าเป็นแผลเวอะแต่ยังดีที่เข็มขัดนิรภัยยึดร่างผมไว้แน่นกับเบาะไม่รู้นานแค่ไหนเมื่อผมรู้สึกตัวก็มองเห็นโก้กำลังตะก,กายออกจากรถมีจุด38สีเงินที่น้องสาวใช้ยิงตัวตายติดมือไปด้วย รถเราอยู่ในสภาพตั้งตรงหลังจากตีลังกาหลายตลบส่วนสปอร์ตแดงหงายล้อชี้ฟ้าสภาพยับเยินจนไม่น่าเรียกว่ารถก็เดินกระเพกไปที่รถสปอร์ตสองมือกำปืนสั้นชี้ตรงไปบริเวณที่นั่งคนขับใบหน้าเครียดแล้วเขาก็ลดปืนลงเอื้อมมือเข้าไปลากร่างโชคเลือดในซากรถออกมากองที่พื้นไอชั่ว เขากระชากมันขึ้นมาตบหน้าด้วยด้ามปืนเสียงดังพลั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนมืออาบไปด้วยเลือดพอเธอโกอย่าทำเลยมันตายแล้วผมรู้ว่ามันตายแล้วจากอุบัติเหตุพอหักพับจนหมุนได้รอบตั้งแต่ถูกลากออกมาจากซากรถพอเหรอเขาหันมามองผมด้วยสายตาวาวพอแล้วเหรอฝาสมแล้วเหรอกับสิ่งที่น้องเก๋ได้รับยังไม่พอหรอกเขาปล่อยซากของมันลง แตะอย่างแรงที่ชายโครงอีกหลายครั้งแล้วถอยออกห่างยกปืนในมือขึ้นเล็งไปที่หัวกะโหลกอย่าทำเลยพ่อเถอผมตะโกนเปรียงเปรียงเปรียงเสียงปืนสลับเสียงหัวเราะเยี่ยมเกรียมเราขับรถกลับกันอย่างเงียบๆงีโก้ขับรถช้าเหมือนหนุ่มสาวชมวิวอารมณ์ของเขาดีขึ้นมากผมชำเลืองดูคราบเลือดที่กำปั้นเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก ที่ได้เห็นเพื่อนรักของผมลั่นไกาศาสตร์กระสุนใส่ศพคนตายบาปไหมนะผิดศีลธรรมไหมนะผมไม่รู้จริงๆและผมก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเลยแต่มันก็ต้องเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมไม่เคยคิดว่าตำรวจจะจัดการอย่างไรกับศพน้องเก๋ที่ตายอยู่บนโซฟาพวกปอเต็กตึงมาเก็บไปหรือยังหรือคนข้างบ้านโทรแจ้งตำรวจไหม ผมไม่อาจาคิดไปไกลกว่านี้เพราะขั้นตอนของเราสิ้นสุดแค่นี้ทันใดนั้นมีแสงไฟจากรถด้านหลังที่ตามมาห่างๆกระพริบเตือนเป็นการขอทางโก็บังคับรถชิดริมเปิดทางให้แซงรถคันนั้นพุ่งผ่านไปด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อรถสปอร์ตสีแดงผมจำมันได้เลขทะเบียนสปอยเลอร์สติ๊กเกอร์ด้านข้างข้อความข้ามาจากนรก มันกำลังมุ่งหน้ากลับไปที่เดิมผมใจร้อนเป็นไฟแต่โก้กลับเฉยเขาสังเกตเห็นมันหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมว่าเขาคงไม่ได้ใส่ใจเลยด้วยซ้ำ b m มสีดำแล่นเอื่อยเข้าจอดใต้ต้นมะขามใหญ่เยื้องกับบ้านอีกครั้งหนึ่งโก้ไม่ยอมขับเข้าไปในบ้านเขาซ่อนกายอยู่ในความมืดท่ามกลางสายฝนพรำมองเห็นรถสปอร์ตสีแดงจอดอยู่หน้าบ้าน เห็นได้ชัดว่าเพื่อนผมกระวนกระวายเขาสะบดและถอนใจเอ็งว่ามันจะพูดกันรู้เรื่องไหมกโกถามซ้ำประโยคเดิมอย่าห่วงเลยว่ะเด็กวัยนี้มันรู้จักรับผิดชอบแล้วถ้ามันปฏิเสธร,รอยยิ้มเยี่ยมแสดงความหมายชัดเจนทันใดประตูบ้านก็เปิดออกชายหนุ่มร่างล่ำสันก้าวเดินออกมาขนาดตัวของเขาพอฟัดพอเหวี่ยงกับโก เขาเดินตรงไปที่รถสตาร์ทและขับออกไปช้าๆก็ Go! เปิดประตูรถเดินฝ่าฝนพรมไปที่บ้านผมรีบวิ่งตามขณะที่เราถึงประตูหน้านั่นเองเสียงปังก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดฝันสถานเยียกไปถึงหัวใจไปเร็วโกวิ่งนำผมสุดกายลงนั่งพอเถอเพื่อนพอกันเถอะเมื่อไรหนอทุกอย่างจะจบสิ้นเสียที ผมเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการแก้แค้นที่ไม่รู้จบสิน้นโดยผมทำหน้าที่เป็นเพียงตัวประกอบที่ไม่มีปากแสดงความคิดเห็นเมื่อไหร่หนอโก็จะยอมรับความจริงเสียทีว่าไม่ใช่เพียงแค่น้องสาวเขาฆ่าตัวตายไม่ใช่แค่ไอ้หนุ่มคนนั้นรถคว่ำตายแต่เราทั้งสองก็ตายคารถด้วยเมื่อวันนั้นมาถึงก็คงทำใจได้วงจรแก้แค้นไม่รู้จบจะได้หยุดเสียที คาว่าบ้านผีสิงจะได้ไม่มีอีกต่อไปกลับเธอเพื่อนเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วก็มองตาผมพยักหน้ายอมแพ้